มันดูดีว่าเราจะได้อะไร ชาร์จซ้อนธรรมดาเฮีย
เลือดมึงเยอะ เลือดมึงมันเยอะกว่ากูตั้งครึ่งหนึ่ง
เฮีย
มันทำไมมันดูโง่จังวะกินมานากูด้วย
ไม่กินเหรอไม่กินนะ
กินมานา0 หน่วยต่อวิอะ
ก็ต้องลีกเราคงต้องเล่นมีลีไปก่อนอะเริ่มต้นอะ มินิชาร์กไม่ยังง่อยอะ กลับมาเหอะเฮีย
อะไรวะ
บัตรมูด
บัตรมูดเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง ขอเวลาเตรียมตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกระสุน กูลองยิงดูดิ ไม่โดนนะ
โอ้ยกระสุน
ไม่ใช่อ่ะไม่โดนไม่โดน
โดนไอ้เหี้ยงั้นอยู่ในบ้านเนี่ยหมูอยู่ในบ้านเข้ามาเข้ามา
ไหนเฮียไหม
เราทำอาณาเขตดีกว่าเราเข้ามากลางอาณาเขตสุกุณาดีกว่าแบบเนี้ย
เออมึงตั้งมึงวางป้อมไว้ข้างหน้ามึงวางป้อมมึงวางแซลมอนไว้ข้างหน้าประตู ของมึงอะ
ผมวางไม่ได้เหี้ยลองแล้ว
ได้ กดดู
มันวางไม่ได้จริงเนี่ยผมกดแล้วเว้ยมันใช้ไม่ได้เลยอะ
มาน้ำไม่พออ่ะ
เนี่ย เฮ้ยมานะผม100ทำไมวะ เสียงโคตรเหี้ยเลย โอ้โห bro bro bro
<laughs> กูไม่ได้ยินเสียงเพลงว่ะ ลดเกมเสียงเกมมีไว้ด้วย ต้องรอตี 4ถึงจะจบอ่ะไออีเวนต์ที่เนี่ย
ตีกระดูกวันนี้ได้ปะวะ
ลองปะล่ะ
ตายเหี้ย อพยพอพยพ คือไปสู่ที่ดีๆกว่า
เมื่อได้ที่เสกบัตรมูลมานี้จะเป็นในช่วง late game จะเอาข้างคาว
ข้างบนนี่มันเหี้ยเลยวะ ข้างบนนี่มันเหี้ยแล้วโคตรสยองเลย
อะไร
ผีเต็มเลย
<laughs> มึงมาตอนกูพวกกูเทพแล้วไงบัตรมูลมึงมาทำอะไรกูไม่ได้หรอก
กูไม่มีนิชา
มันเป็น World War Z เลยแล้วเนี่ย
กระสุนพวกกูเยอะมากกูสแปมจนไม่กลัวกระสุนหมดอ่ะ
กระสุน Meteor กูมี 8,000 นัดได้เฮีย
กูมีกระสุนธรรมดาเยอะมากอะ แต่มันติดขี้ง่ายมากกระสุนธรรมดาโคตรโกง
ชุดเกราะมึงบวกขีนะ
โอ้ตารางกูโดดไอ้เหี้ยตารางกูโดดตารางกูโดดทีออกนอกโลกเลย อุ้ยตาราง อูเงอ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมมเต็มเหรอ ไอ้เชี่ยเมมเต็มไม่สัตว์เมื่อกี้ ไอ้เชี่ยเมมเต็มไม่สัตว์ไอ้เชี่ยไม่ตีต้องนานเมมเต็มยัดแม่ห่วย เปิดถุงยางให้ได้แหละ เย้เมมเต็มกูล่อง เหี้ยอะไรน่ะ
เอา
ให้ดูดิ
<laughs> เอามา
กูได้แต่อะไรมาไม่รู้อะ
กูเอามาแทนสลาม
มันบวก3 defense นะมาเฮีย
โคตรเท่เลยว่ะ
กูได้แต่เฮียไม่รู้ง่อยๆมาเฮียช่างแม่งเฮียกูว่าลงไปดีกว่าปะ
เอ้ยโดนอะไรวะ
ตามมาตามมา มึงลงมาดิลงมาดิไอ้เฮียมึงคุ้มกันกูเฮียกูจะตาปักไฟ
มืดมาก
โอ้ยโอ้ย
ว่าแต่ฟักหนาม
ข้างล่างมีนะเหมือนข้างล่างมีนะ เฮ้ยนี่ไงเจอที่ตามหาเจอละที่คราฟยาโอเค
เจ็บ
เอามาดิมาดิ เอาไว้ตัวมันก็ได้โอ้มันเปิดไม่ได้ไม่มีของเฮีย แต่เราจะโรยตัวลงไปไงวะไม่ให้มันโดนหนามอ่ะ
<laughs>
มึงตายนะมึงตายนะ
กูโดน
มันขุดได้ปะวะ ขุดจะไม่ได้ไอ้เหี้ย ขุดไม่ได้
ผมทั้งเลือดไหลทั้งเสียเลือดเพราะพิษในเวลาเดียวกัน
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย magic man มัน magic man มา
เฮ้ยตังมึงอย่าตาย ทางไหนวะ
เอ้ยหัวหัว
กูยิงไม่โดน
หัว
แต่ ทีนี้แหละกูจำได้มันจะมีมุรามาสะอยู่เฮียถ้ากูจำได้กูไม่ได้เล่นมาเป็นปีกูจ้องงามดูกูตามหา ถ้าเจอสลามดำแล้วรีบฆ่ามันนะ
ฆ่ามัน
เฮ้ยไม่รู้มันก็เด้งไงอย่างมันอะ
เฮ้ยฆ่ามันเร็ว หัว
ยังไงยังไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยหมูข้างหลังหมูหลังคุมกันหลังหน่อยผมยิงสแปมหน้าอยู่
สลามยังไงเจอแล้วสลาม
ดันเจียนสลาม
กุญแจกุญแจกุญแจ มาแล้วมาแล้วกุญแจหนึ่ง ไปไปไปวิ่ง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 
เฮ้ยได้ golden key
เฮ้ยได้ปะได้ใช่ปะ มึงเนี่ยเข้าตวงปะ
เข้าเข้าเข้า
นี่ไงนี่ไง ได้ปะเฮ้ยไอ้ตังเอาของมึงกูโยนไปข้างล่างนะ
ผมโหลด ไหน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 
เฮ้ย shadow key ได้ของดีแล้วไอ้เหี้ย ของมึงกูโยนให้มึงนะของดีที่มึงชอบอ่ะ
โอ้ ไหนวะ
นี่เรียกมาขึ้นมาเอานี่ขึ้นมาเอาขึ้นมา
เฮียอควา
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุด meteor เลย
ขึ้นยังไงวะเฮียกูมีฮุกนี่หว่าลืม
นี่ไง โอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ อ๋อไอ้เชี่ยนี่ เอาไปด้วยอันนี้ กูปล้นหมดอ่ะ
ฮุกมันใช้ยังไงวะ
นี่ตังหมูมาใช้หมูมาใช้หมูเก็บของเก็บของ
แป๊บแป๊บ ไอ้เฮียนี่
โอ้ตังอะไรวะใครยิงกู เก็บของเก็บเอาหมูเก็บของเก็บของ
สวัสดีหมูเอาแล้วเก็บดิกุญแจ
กุญแจสีทองไม่ต้องเก็บนะเอาไว้งี้แหละ เราต้องไปมันมามันมามันมา
<laughs> เก็บอะไรดีอะ
โคตรไม่ได้เฮีย ระเบิดจอระเบิดอะไรเงี้ยได้ปะระเบิด
เก็บอะไรดีอะ
เอ็งมีเจลปะเอ็งมีเจลปะ
เจลมี50 50นี่
โอเค
อ๋อเจล
sticky bomb
เออนั่นแหละ
ชิบระเบิดได้ปะ
ระเบิดไป
ไม่ได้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  ผมแทนทันตะวันแล้วกัน let's go
ไปเลย
ทางไหนดีวะ
แสงสว่างสองทางเอ้ยเฮียตกใจเฮียแมนเฟกบินมาทำเฮียอะไรแล้ว
ข้างล่างกันข้างล่างลงล่าง โอ้ยลืมไป
มึงเหยียบหนามมาหมู
กูไม่ได้สังเกตที่ เหมือนจะมีปะดูดิเช็คดูดีๆนะเดี๋ยวเผื่อมีกับดัก
เอ้ย นั่งอะไรอ่ะไอ้นาฬิกา
มีแล้วมีแล้วมีแล้วไม่จะเป็นไม่จะเป็น
บ้าน โจร
ที่นอนที่นอน
เฮ้ยเฮียกูตกใจแมนเฟก
เยอะเฮี้ยเยอะเฮี้ย โอ้โหเฮียไม่มาเยอะเฮีย รอจังหวะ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 
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮียหัวเต็มเลย
ไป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  โอ้กูโยนจริง
แป๊บแป๊บกูฆ่าหัวก่อน โอ้ยโดนยิงกูโดนยิง เฮ้ยพ่อมดหมูพ่อมดรีบขุดในข้างบนนั่นเร็วผมจะฆ่าพ่อมด
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
นั่นกับดักนี่หว่า
มาอีกแล้ว
เฮ้ย หมูระวังกับดักมันวิ่งขึ้นมาแล้ว หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นแต่ NPC เพิ่มขึ้นมา1 EA
ไอ้เฮียนี่ ไอ้พ่อมดแบ็กเมจิเชียน
<laughs> มันมาเต็มเลย
เอ้ย NPC อะไรวะน่ะเย้ หมูสแปมหน้าประตู
ลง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  มันคุ้มกันนะมันคือกูปักไฟ
NPC หน้างูเราปล่อยไว้ในถ้ำนี่เลยไหมเนี่ยปิดประตูไอ้ไม่ต้องตามมา
สลามว่ะไม่ต้องกดนะเฮ้ยกอบลินกอบลินเจอกอบลินแล้วกอบลินแล้วกอบลินมาแล้ว
Yes เอ้ยหมูตกโอ้ฟอร์ดาเมจ150ดีไม่2,000
ลองกอบลินตายนะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันเต็มเลย
นิ่งๆไว้หนุ่ม เฮ้ยกล่องร้าย
ช่างแม่งไงกล่องโง่ๆไม่อยากช่วย มึงทำมาสะแล้วต้องมาอย่างนี้โอ้มาจิก
โอ้ย
ทอน potion
หมูมันมาแล้วมันมาแล้วหมูมันมาแล้วเล็งมึงมันเล็งมึง
กินยาก่อนกินยาก่อน กูจะตายเหรอ มึงกลับไปฮิวก่อนก็ได้มึงกลับไปฮิวมึงกลับไปฮิวมึงกลับไปฮิว
โอ้โอ้ โอ้ยเยอะมากเยอะมาก โอ้ยใช้ไม่ได้หมูผมใช้กระจกไม่ได้ทำไมไม่รู้
เอา
หมูใช้กระจกไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยได้แล้วโอ้มันมีอะไรไม่รู้เหี้ยผมติดสถานะอะไรไม่รู้
เร็วๆกลับมากลับมากลับมาก่อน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 
แป๊บแป๊บแป๊บฮิวฮิวฮิว เอาไม่มึงตาย
ป้าหาศพไปไหม มันติดมึนงงดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยตังกอบลินลงมาช่วยกอบลินก่อน
ไหนก็เบรนมึงลงมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยแก เอามาหมูเอาอยู่บ้าน NPC ว่างก่อนพี่กลับไปเอา NPC กลับบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้มันวะไม่ได้มันยังไม่มืด มันติดที่อะไรวะ ไปไป
มันมีของโง่ๆวางกันอยู่ไอ้เหี้ยหมู NPC พวกมึงมาจากไหนกันเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ไหนวะ
ทางขุดหมูทางขุด
ต้องเดินชนอะให้มันล้มอะ
เอ้ยบัตรมูลมาอีกแล้ว
เยอะเย็ดแม่กี่เปอร์เซ็นต์อะมึงบอกว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์ใช่เหรอ
What the fuck กะโหลกโง่ๆเต็มหมดเลย
โอ้ยกูติดสถานะใช้ของไม่ได้
หมูจัดการพวกหนาพวกนี้ก่อน หมูปลาระเบิดติด เฮ้ยมันมาไวมาก นี่ไง จิ้มจิ้มจิ้ม
ตารางไม่ได้หมดวะ
ผมกลมกลืน
นี่ตางกล่อง
ได้ไหมผมกลมกลืนในความมืดอยู่ รอโจมตีความมืดไอ้เหี้ยกูอะ
โนมอนข้างล่างอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้กอง
ได้ละไปได้กูได้ละไปนอนไปนอน โยโย่เอ้ยเอาเปล่าโยโย่มึงอะ
มันมีแถบหมูนี่ โยแล้ววะน่ะ
โยโย่ไปใช้
โอ้ยเจ็บมากหิวก่อน โอ้ยกูเหยียบกับดักอีกแล้วโยโย่ไหนโยโย่หมู
ในกล่องในกล่อง
ว้าวโยโย่
กูสแปมเฮีย
นี่มัน Black Magic โยโย่เชียน
นี่อะไรอ่ะมันคืออะไรวะเนี่ย
โอ้ยโคตรแรงเลย
เฮ้ยอันนี้ดีของดีนี่ใช่ปะ เออ
โคตรดีเลย ไปหมูไปเรื่อยไปเรื่อยมา โอ้โอ้โดนสแปมโดนสแปม
ทั้งกอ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 ง หิวก่อนมึงหิวก่อนมึงหิวก่อนมึงหิวก่อน
เฮ้ยยาผมหมดยาผมหมด
หมดได้ไงมี100 กว่าอันนะ
หมดแล้ว เอ้ยเหลืออยู่โอ้ยโอ้ยเหี้ย
กำลังมา
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ตัวกระจอกนี่ไม่ใช่ฆ่ากู พวกมึงไอ้สัส มานี่ดิเหี้ยมึงมานี่ดิโอ้
เฮ้ยกล่องธรรมดาเฮ้ยกล่องธรรมดาไม่ใช่กล่องนู้นโอเคกูได้กุญแจมาฟรีดอกนึง
ไอ้สัตว์ Dark Curse เหรอมึงอะปัญญาอ่อน เหี้ยนี่มันกำแพง เอ้าตรงนี้มันเป็นคอร์รัปชันเหรอหมู
ไม่มันเป็นอันนี้เฉยอ่ะมันเป็นแรนดอมมันเกิด ข้างบนอะไรอ่ะ
อันนั้นที่ครับ
ข้างบนมันทางเดิน
แบบไอ้นี่เกิดสุ่มเกิดใต้ดินเหรอ
ใช่
อ้าวไม่มันมา
ทางนี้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 
มึงต้องการอะไรจากกูวะไอ้เหี้ย
<laughs> ระวังโดนหนามนะ
ตอนนึงขอหาที่ spam damage ใส่หัวเหี้ยนี่ก่อนให้มันรู้ว่าใครเป็นใครในที่แคบ เฮ้ยตัวเหี้ยนี่
นี่กล่องเต็มเลยกล่องเต็มเลย
หล่น เฮ้ยอันนี้เป็นทางผลุนี่ว่ะ เฮ้ยนักเวท
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีกล่อง
ตรงนี้มีอะไรปะ โอ้ยแท็บรูมแท็บรูม
จะตายกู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 จะตาย มีสลามนะข้างบน
อะไรของนักเวท ไอสัตว์นักเวทนี่ โกงไอ้เหี้ยตายซะ
โอ้ได้แต่อะไรก็กากกูหาของกูมานานเมื่อไหร่จะเจอว่ามุรามาสะ กูไม่เจอมุรามาสะเลยอะ โอ้นักเวทโอ้นักเวทโอ้ย
เฮ้ยนักเวทเต็มเลยเหี้ย อ้าไอ้เหี้ยสลามสันตีนแม่งทรยศกูทองกูร่วงหมดเลย สุโซ่คนรวยเลย
เรียกหมูมาเก็บตังค์ก่อนเลยอะ
โอ้ยข้างนอกเป็นบัตรมูล
มากลับมา แล้วลงไปไงวะเฮีย
เฮ้ยมึงต้องการอะไรจากกูวะ เต็มเลยเหี้ย เฮ้ยเอ้ยสลูม อ้าเหี้ยอุ้ยดีไม่ตาย
มุรามาสะขอร้องมุรามาสะเจอแล้วมุรามาสะแต่ไม่ติดลบ ว่า เจ
โอ้โอ้แย่แล้วอ๋อหมูมันตกมาในหลุมแถบ
มา เอ้ย กูได้มุรามาสะแต่แม่งติดลบไปคุยเอ้ย
เอาระเบิดกูไปเหี้ยพวกนางโง่เอ้ย โอ้ยนักเวทไอ้เหี้ย กูจะสาปแช่งพวกมึงตลอดกาลไอ้เหี้ย
ทางนั้นมีปะ
เออ
พี่ไม่กล่อง ของนี่ไบโอม
หมูมันอยู่ในนั้นนะหมูมันอยู่ในนั้นนะ แน่จริงก็ออกมาประชันหน้าหนึ่งหนึ่งกูสิวะ ตายซะ
กลัวเราหนีดีกว่าปะ
นี่บ้านสถานการณ์ได้แย่กว่าในนี้
ใช่เหรอวะเฮียที่บ้านน่าจะแย่กว่าจริงว่ะ
อุ้ยเหี้ยสลาม เกือบ
โอ้โหแม่ง
อะ โอ้ยเหี้ยเยอะมาก
มึงเอาวุธมึงเอาดาบเป็นชั้นมาตีก่อนมันก่อนนี่ยักษ์ใกล้อะ
เวทกระจอก ปืนนี่แหละเว้ยหมูมันนักเวทมันสู้ปืนไม่ได้หรอก อ๋อมันลุมสแปม ไอ้เหี้ยมันยิงใส่กูแล้วก็ knockback กูกลับไปชนกับเสาข้างหลังเสียบกูตาย
กูจะว้าไปหามึงไงอะ กูว้าไปไม่ได้
มาศพกู
มันว้าไม่ได้อะ
วัดได้
ไม่ได้
แล้วกูทำได้
คือกูทำไม่ได้อะ